บก.เองจำเป็นต้องบำรุงนะครับคันนี้ต้องเรียนว่าเป็นรถทางไกลนะครับแล้วก็ใช้ใน การขับนำคาราวานในต่างประเทศนะครับเดี๋ยวก็จะไปสปป.ลาวเดี๋ยวไปกัมพูชาเดี๋ยวไปเวียดนามนะครับ การบำรุงรถ ก็เป็นสิ่งที่ต้องทำควบคู่กันนะครับในฐานะผู้นำทริปผมกล้าพูดตรงๆเลยว่ารถผมเนี่ยนะครับต้องให้สมบูรณ์ที่สุดเพราะว่าอะไรครับ นำทริปคาราวานรถผู้นำคาราวานจะพังก่อนใครไม่ได้นะครับโอ้โหมันโดนหัวเราะเยาะแย่เลยนะครับเพราะฉะนั้นรถผู้นำคาราวานนะครับอย่างน้อยนะครับก็ต้อง 100% ไม่ได้ก็ต้อง 99% นะให้รถสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ สนับสนุนโดย VPN Auto Service ผู้แทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ Liqui Moly คิดถึงงานเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเกรดคุณภาพคิดถึงเรา VPN Auto Service จังหวัดเชียงใหม่โทร 095-352-9269 โดยเถ้าแก่กอล์ฟ revo ล็อกโคบกนะครับวันนี้นะครับ มาด้วย เรียกว่าปัญหาก็ได้นะครับมาบริการมา service ก็ได้ครับน้ำมัน power ครับน้ำมัน power ของ revo 4 ปีแล้วนะครับรถจะครบ4 ปีแล้วนะครับมีอาการยังไงนะครับ ถึงมีอาการไม่มีอาการแต่น้ำมัน power มีระยะเวลานะครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่ารถของบก.มีอาการยังไงครับ toyota นะครับ revo ของบก.ตอนนี้เดินทางมากำลังจะเข้าสู่ปีที่ 4 แล้วนะครับแล้วก็ ระยะการขับก็อยู่ที่ประมาณ 120,000 กิโลกว่าๆบอกตรงๆเลยนะครับยังไม่เคยดูแล maintenance ในเรื่องของน้ำมัน power เลยนะครับแล้วก็มีลักษณะของน้ำมัน power ตัวนี้ครับมีการรั่วซึม นะมีการรั่วซึมละ ฟังจากเสียงนะครับบก.อยู่กับเถ้าแก่ก๊อฟนะครับเถ้าแก่ก๊อฟครับสวัสดีครับเถ้าแก่ก๊อฟ
สวัสดีครับ
VPN วันนี้บก.จะมา service ในเรื่องของ
น้ำมัน power
น้ำมัน power
ครับ
เดี๋ยวถามนะครับคุณก๊อฟว่าปกติ power เนี่ยนะครับมีกี่อย่างไฟฟ้า
แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้มีการพูดคุยมีไฟฟ้านะครับ แล้วก็ยังเป็นระบบเนี่ยรุ่นเก่าก็คือ
หน้า
rack น้ำมัน
rack น้ำมันตัวนี้นะครับก็คือถ้าเป็นรุ่นบางรุ่นนี้เดี๋ยวนี้เขาไม่มีตัวนี้ละ
ไม่มีแล้วครับ
อ่ะคราวนี้
ครับ
เราพูดถึงน้ำมัน power กัน
ครับ
ใช้ได้ชั่วชาติไหม
ไม่ <laughs> ไม่มีอะไรใช้ได้ตลอด
เหรอไม่ได้ใช้ไว้ชั่วชาติเลยเหรอแบบชนิดที่ว่า
ครับ ไม่หรอกครับ
ไม่ต้องถ่ายออกเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
มัน ถ้าจะชั่วชาติเนี่ย ผมว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้น เพราะว่ามันยังไงมันก็ไม่ต้องมีรั่วมีซึมใช่
มันมีอายุใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
พูดถึงเหมือนกับคราวที่แล้วที่เรามาเปลี่ยนถ่ายน้ำยา
คุณแลน
คูแลนต์นะครับก็มีอายุแม้จะไม่มีปัญหาอะไร
ใช่ครับบก มีครับมีครับ ครับ
นะครับเราก็ต้องเปลี่ยนถ่ายตามระยะเวลานะครับเช่นรถใช้น้อยแต่มันมีปี
ครับ ใช่ครับ มีปีระยะเวลาถึงก่อน
มันปีเดินเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ระยะเวลาก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกัน
ใช่ครับ
เช่นเดียวกับน้ำมันเครื่อง
ครับ
นะครับบอกโอ้โหใช้มาใช้น้อยใช้น้อยแต่ปีปาเข้าไป3 ปีไม่เปลี่ยนไม่ได้
ก็ถ่ายเถอะครับ <laughs> ถ่ายเถอะครับ
นะครับ
ครับ
คราวนี้กลับมาถึงในเรื่องของ น้ำมันนะครับ power ของบกเนี่ยตอนนี้นะครับเริ่มมีปัญหาอย่างนี้ครับเลี้ยวนี่ดังเอด
ครับ
เอด แล้วก็เคยมีรั่วซึม
ครับ
น้ำมัน power นี้ต้องหายไหม ส่วนใหญ่ไม่หาย
ถ้ารั่ว ไม่ปกติจะไม่หายจากระบบนะครับ
ไม่หายจากระบบ
ใช่ครับถ้าหายก็หายน้อยมาก
ถ้าหายนี่ ถ้าหาย
ถ้าหายก็แปลว่ามันต้องมีที่ไป
ร้านนี้หายไหม
ก็หายนะครับบก
นะครับแล้วมีความรู้สึกว่ามันเริ่มดังละพอมันหายใช่ไหมมันเริ่มดังเอดเอด
ถ้าใช่ถ้าน้ำมัน อยู่ในระบบไม่ครบก็จะดัง
แล้วก็แหลกมีการรั่ว นะครับแหลกมีการรั่วนะครับแหลกมีการรั่วออกมานะครับด้านล่างนะครับเมื่อก่อนผมก็ใช้ยี่ห้อหนึ่งของยี่ห้อหนึ่งเติมเข้าไป
อ๋อมันซึม ครับ ครับ
นะครับที่เขาโฆษณาผมก็พูดง่ายๆพอมันรั่วใช่ไหม
ครับ
เราก็ดูดของเก่าออกเท่าปริมาณหนึ่งแล้วก็ใส่อีกยี่ห้อหนึ่งใส่เข้าไปเพื่อกันรั่วซึม
ครับ ครับบก ครับ
นะครับแต่คราวนี้ของ Liqui Moly
ครับ
มีเหมือนกัน
มีครับ
อันนี้คือ อ่ะคุณก๊อฟ present เลย
Present ก็คือ จริงๆเขาเรียกว่าตัว stop นะครับในตระกูล
ครับ
stop ของ Liqui Moly เนี่ยมันจะมีหลายตัวแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็น power steering leak stop
ครับ
ก็คือลดการช่วยลดนะครับไม่ได้แก้หายเลยนะครับช่วยลดการรั่วซึมของระบบ power
ครับ
นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ที่มันออกเนี่ยมันก็ออกตามซีลหรือว่าอะไรอยู่แล้วครับ
ก็แสดงว่าผลิตภัณฑ์ Liqui Moly มีไอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมารองรับและจำหน่ายเนี่ยนะครับก็แสดงว่า power
ครับ
มีการรั่วบ่อย
ก็ ถามว่าบ่อยไหมผมว่าพอเดินทางไปถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะมันมีการมันต้อง
มันต้องมี รั่วมันรั่วตรงไหนครับพวกยาง O-ring
มีครับ พวกยางพวกซีลครับ
อ๋อ
มันก็มีระยะเวลาเสื่อม
ครับพวกนี้คือพวกถ้าซีลมันเสื่อมปุ๊บมันก็จะไอพวกน้ำมันมันก็จะเบียดตัวออกจากข้างซีล
นะครับ ใช่ครับ
เหมือนกับไอตัว stop อะไรนะในตัวเครื่องอ่ะ
เออ
ไอพวกทำบำรุงยาง
มันจะมี radiator ตัว radiator stop ก็คือไอตัวที่สำหรับการซึมหม้อน้ำใช่ไหมครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เราใส่ลงไปในห้องเครื่องที่
นั่นหม้อน้ำอันหนึ่งละ
ไปช่วยฟื้นฟูพวกลูกยางทั้งหลาย
ที่กัน
อันนั้นก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง
ลูกยางส่วนใหญ่ก็จะกันระหว่างเหล็กกั
ยาง
บยาง
พวก O-ring ต่างๆพวกซีลต่างๆใช่ครับใช่ครับบก
โอเรงต่างๆเพื่อไม่ให้น้ำมันมันทะลักนะครับ คือพูดง่ายๆนะครับถ้าเกิดเรามีการรั่วซึมแล้วเรายังไม่ต้องการเปลี่ยนถ่าย
ครับ ครับ
เราใช้แค่หลอดนี้
ก็ใช่
พูดง่ายน้ำมัน power เดิมแล้วบีบหลอดนี้เข้าไปเปิด
ครับใช่ครับ
หลอดหนึ่งนี้กี่ครั้งครับหรือครั้งเดียวจบเลย
ก็ครั้งเดียวครับ
35 มิลลิเมตร
มิลลิลิตร
เอามิลลิลิตร <laughs> อุ้ยผมทดสอบคุณก๊อฟดูแม่
ml อ๋อ ผมก็นอนน้อยเหมือนกันบกช่วงนี้
<laughs>
<laughs> นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามา
แล้ว แต่ของผมนี้ตอนนี้วันนี้ก็คือจะเปลี่ยน
ครับ ครับ
นะครับก็คือจะเปลี่ยนก็คือเราจะต้องเอาไอตัว
น้ำมัน power ใหม่
น้ำมัน power เนี่ยของ Liqui Moly เนี่ยมันเป็นน้ำมันร่วมกับอะไรไหมที่
น้ำมันร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ
อ๋อ ก็คือเกียร์อัตโนมัติเกียร์ออโต้เนี่ยครับใช้น้ำมันเบอร์นี้เลย
ครับ ใช่ครับใช่ครับแต่ถ้าเป็นปีเก่ามันก็จะมีอีกเบอร์หนึ่ง
นะครับ ครับผมครับ
นะครับส่วนใหญ่เขาจะอิงตามกับตัวน้ำมันเกียร์
ครับผม
ครับ
พอเราใส่ตัวนี้เข้าไปตอนนี้นะครับเราจะใส่ตัวนี้เข้าไปถ้าอยากจะเปลี่ยนถ่ายไม่รั่ว
ครับ ครับ
นะครับ ควรจะเป็นยังไงระยะเวลา
ระยะเวลาเหรอบกจริง
ปี 2 ปี
เออ ของผมอย่างนี้นะบกตัวน้ำมัน power ผมเนี่ยผมก็200,000 โลแล้วนะผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนถ่ายเลย
ครับ ครับ
สีมันก็เริ่มดำแล้วเหมือนกัน
ครับ
พอสีมันเริ่มดำเนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องตามบกแล้ว
อืมอืมอืม
ก็ต้องเริ่มทำแล้วครับ
ครับครับ
นะครับ
เราจะมองบางคนเนี่ยอย่างน้ำมันอย่างน้ำยาคูลแลนต์เนี่ยบางคนก็คอมเมนต์ผมมาว่าเขาเป็นคนประเภทปีละครั้ง
ครับ
นะครับก็แล้วแต่เนาะบางคนก็2 ปีครั้ง
จริงจริงจริงๆอย่าง
นะฮะ
coolant หรือว่าตัวน้ำมัน power เนี่ยถามว่าถ้าเราจะมา fix กันที่เลขไมล์เป๊ะๆเลยอ่ะบกเป็นผมไม่ fix กันขนาดนั้นนะครับ
อ๋อดูที่สีได้
ก็ดูได้เพราะว่าอย่างบางคันเนี่ยมันวิ่งน้อยบางคันวิ่งเยอะมันไม่ใช่เป็นของเหลวตระกูลที่มันเป็นอย่างพวก
ครับ
additive ในเครื่องยนต์
ครับ
นะครับพวกเนี้ยบางทีเราดูเพราะว่ามันจริงๆมันก็มีตัววัดนะครับอย่างที่บกเคยเห็นผมวัดแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกเนี้ยจริงๆเราดูเป็น real time ดีกว่าครับคือถ้าดูแล้วประเมินแล้วว่ามันไม่ค่อยจะสวยงามแล้วเราก็ทำการเปลี่ยนกัน
อืม ครับผมครับคราวนี้ของบกมาด้วยประมาณอาการหนึ่งไอเนี้ย4
นะครับโอเค
ปีละ
ครับ
นะครับ4 ปีไม่เคยเปลี่ยนเลยมันน่าจะได้เวลาแล้วไม่ต้องพูดมากเลยนะ4
ครับ
ปีกับ130,000
ก็ ถ้าขึ้นคำว่าปีที่สี่เนี่ยมันก็เห็นควรที่จะต้องเริ่ม service กันละ
ครับ แล้วก็แหลกเริ่มมีการรั่วซึม
ครับ
นะครับเพราะว่าดูจากน้ำไอ้ดูยางแหลกนะครับมีการซึมออกมาแล้วหาย
ครับ ครับ ครับ
ก็แสดงว่ารั่ว นะครับเพราะฉะนั้น
ใช่
ถ้าจะจบเรื่องหายก่อนก็เอานี้ใส่ไปก่อน
ก็แก้ไขเบื้องต้นไปก่อน
นะครับ เบื้องต้นไปก่อนนะครับ
แต่ถ้าท้ายที่สุดยังยื้อไม่อยู่ก็
ต้องมาซ่อมบำรุงแหลก
ใช่ครับ
นะครับถ้าเป็นศูนย์เขาไม่ซ่อมเขาเปลี่ยนยกชิ้น
เขาก็จับเปลี่ยนใช่ครับ
สองรู้สึกผมเคยถามนะ20,000 กว่าบาท
ครับ
20,000 กว่าบาทนะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมก็ยังไม่มั่นใจนะครับว่าก็มีชุดซ่อมแหลกขายไหมในศูนย์
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ผมถามละ
ไม่มีก็ต้องหาของนอก
ก็คือ เขาส่วนใหญ่ก็20,000 กว่าวันนั้นผมโทรถามนะครับ
อ๋อครับ
นะ
ได้ครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราเริ่ม
เหมือนเกียร์อัตโนมัติน่ะ
ครับ
ถ้าเกิด ผมอ่านใน โซเชียล
ครับ
เช้าวันหนึ่งเมื่อ2 วันที่แล้ว
ครับ
ยี่ห้อหนึ่งรถยี่ห้อหนึ่งนะครับ
ครับ
ออยเกียร์ น้ำเข้าเกียร์
อ๋อ
แตก
ครับ
นะครับของยี่ห้อนั้นเขาประเมินไว้ที่แสนเกือบ180,000 170,000 กว่ายังไม่แวด
อืม
นะฮะก็คือพูดง่ายๆตามดมันคงเข้าไปในเกียร์แล้วก็ศูนย์บริการก็คือตีมาเลยเขาไม่ซ่อม
อ๋อเขาตีเปลี่ยนเขาตีเปลี่ยน
นะครับคือศูนย์ส่วนใหญ่จะไม่ซ่อม
ครับ
เสียตรงไหนก็ยกชิ้นตรงนั้น
ครับ
นะฮะ ก็จบ
ลดขั้นตอนลดขั้นตอนครับลดขั้นตอนครับ
ใช่ใช่ใช่ เหมือนลูกหมากปีกนกกับศูนย์ก็ไม่ซ่อมนะ
ไม่ซ่อมไม่ซ่อมเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนหมด
ก็เปลี่ยนทั้งปีกนกเลย
ใช่ครับ
นะครับอ่ะตอนนี้เราก็กระบวนการของเราต้องทำไงต่อครับ
ก็ เดี๋ยวดูดน้ำมันเก่าออกนะครับดูดน้ำมันเก่าออก
เราครับครับ
นะครับมาดูสีดูอะไรกันแต่ว่าก็ คาดเลยว่าดำ
ครับ
นะครับแล้วเสร็จปุ๊บก็หลังจากนั้นก็เดี๋ยวเราก็ไล่ระบบก็เติมน้ำยาตัวนี้เอ้ยเติมน้ำมันตัวนี้แล้วก็เติมน้ำยากันซึมลงไป
ครับผมโอเคครับครับครับ
ครับโอเคครับครับ
กระบวนการเป็นยังไงนะครับบก.ก็ ครั้งแรกนะครับวันนี้ที่มา service เจ้า Revo Rocco คันนี้กับในเรื่องของการ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันนะครับ Power สวัสดีครับช่างเอ็ม นะครับมีช่างเอ็ม อ๋อเวลาดูดอย่างนี้นะครับ ถ้าเหมือนน้ำมันเกียร์มันก็จะมีลักษณะแดงๆเนาะ
ใช่ครับ
เมื่อเราดูดเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ใส่ liqui moly นะฮะ
ครับ
คืออย่างนี้ ไอตัวเนี้ย
ครับบก
คุณจะใส่กับน้ำมัน power ยี่ห้อไหนก็ได้สมมุตินะเขามีมาอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่
ของศูนย์เขามีมาอยู่แล้วไม่ว่ารถยี่ห้อไหนก็ตามแต่มันความรู้สึกว่าเฮ้ยแหลกมันอาจจะมีการรั่วซึม
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ใส่นี่เข้าไปนะครับวิธีการดูแหลกรั่วซึมก็ดูคราบย้อยๆที่ตัว
ใช่ครับ ตัวแหละ
แหลกนะครับหรือ
เบื้องต้นเลยครับดูจากอีกระป๋องนี่ก่อนเลยครับบก
ถ้าหายใช่ไหม
ถ้ามันหายแบบหายเยอะจนผิดสังเกตปุ๊บเนี่ยก็ไปก้มดูข้างล่างได้เลยผมว่ามันมีทางไปแน่นอน
ครับ ครับผมครับแล้วก็กระบอกนี่มันดูยากอ่ะดูดิมันไม่ใสแล้วอ่ะเราดูที่ไหนที่ก้านนี้ใช่ไหม
ครับ เออ ใช่ครับมันจะมีตัวบ่งครับบกแต่ว่าเราก็ เนี่ยครับบก นะครับ มันก็เมื่อกี้ของบกมาเนี่ยแถวนี้เลย
อ๋อ
ครับช่วงบางๆเลยมันก็มีการรั่วซึมแล้วแหละบก
ครับผมเพราะถ้าเยอะไปมันทะลักออกมา
ใช่มันก็ล้นออกอยู่แล้วครับเวลามันทำงานมันมีความร้อนนะครับ
ผมเคยใส่เห็นคราบไหมผมใส่พอเลี้ยวเสร็จมันทะลักเลย
อ่าครับ อ๋อแถมบกแถมไปหน่อยครับ
<laughs> อันนี้เราก็ใส่ตัวนี้นะฮะ
ใช่ครับ
มันเป็นสารยังไงเนี่ยต้องบีบให้เห็นเนี่ย เหมือนยาสีฟันไหมอ๋อเป็นน้ำใสๆอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับ
นี่น้ำใสๆบีบเข้าไป
ครับ
นะครับของ Liqui Moly หลอดนี้เท่าไหร่ครับ
เออ400 420ครับ
ก็420ก็คือพูดง่ายๆถ้าไม่อยากให้เท่าแก่ก๊อปบีบให้ก็ซื้อไปบีบใส่เอง
ครับ ซื้อไปบีบใส่เองแต่ว่าก๊อฟยังใส่ไม่หมดอะนะครับบกก๊อฟจะค่อย
ครับ อันนี้ผมทำ2อย่างพร้อมกันก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน power
ๆครับ
นะครับแล้วก็ ใส่ตัว กันแหลกรั่ว
ครับ
เอ๊ะทำไมมันรั่วเร็วจังเนี่ยรถแสนไม่ถึง4 ปีเองนะ
บกไม่ได้วิ่งถนนดำอย่างเดียวนะบกมี
เออใช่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 
ไปลุยออฟโรดนะ
ออฟโรดเลยล่ะออฟโรด
ใช่ไหมครับ
แล้วช่วงนั้นกำลังออกใหม่ๆกำลังคันเท้า
นั่นแหละครับ
รหัสคำว่าไหนไหมลูดได้ลูดได้ลูดเลยลูดเลยผลัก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 ไง
นี่ไงบกล่าสุดที่ไปดอยหล่อที่ลวงผมไปฆ่าคลิปที่แล้วอ่ะกลับมานี่ผมเตรียมยกลูกหมากแล้วนะบก
อ๋อ เนาะ
เพลินไปหน่อยมันไปหน่อย
ออฟโรดนี้พูดง่ายๆถ้ามันสะเทือนนี่มันก็เข้า rack ตลอดเลย
ใช่ใช่ครับ
นะไม้ตีกองอ่ะ
ใช่
นะ ลุยมาก
ผมมีลูกค้าเนี่ยลูกค้าถนนดำเนี่ยบางคัน toyota วีโก้ตัวแรกมาแหละยังไม่รู้ก็มีครับบก
ครับ
แต่นั้นเขาก็วิ่งหลังถนนดำอย่างเดียวแต่ของเรามันลุยอะครับ
ครับ
โอเคเริ่มมาแล้ว
แล้วอย่างนี้เรายังไงใส่เสร็จแล้วเสร็จเลยหรือต้องสตาร์ท
เดี๋ยวต้องสตาร์ทยังไงก็ต้องให้ run เข้าระบบครับบก
ครับผม อ๋อครับครับครับ
นะครับ
ตอนนี้เราต้องสตาร์ทนะครับแม่ต้องเชิญนะครับลุงชัยนะครับ มาสตาร์ทรถให้เลยนะครับนี่ลุง ผมเห็นลุงชัยแล้ว ผมชอบทรงผมลุงชัยสวัสดีครับ
เอานะ เอาเลยผมหลบแล้ว
เสร็จเรียบร้อยต้องมีการสาวนะครับ
เดี๋ยวมันจะยุบใช่ไหม ที่ต้องเติมเยอะๆนะ ฮะ เราต้องเติมไว้อะเพราะเราต้อง เดินอยู่แล้วตั้งไป เริ่ม
เรื่องน้ำมัน power นะครับก็ต้องดูแลกันนะฮะเอาเป็นว่าง่ายๆนะครับผมว่านะครับรถยนต์ออฟโรดเนี่ยอันนี้พูดกันตรงๆเลยนะระบบสั่นสะเทือนเนี่ยมันต้องทำงานกันตลอดเวลานะครับยิ่งไปกระพือพุบพับพุบพับพุบพับตลอดนะครับ แหลกไม่รั่วก็ต้องรั่วถ้าเราจะซื้อไอ้ตัวนะครับน้ำมัน power ติดรถไปหน่อยก็ดีนะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือตัว stop เนี่ยนะกันรั่วกันซึมของ Liqui Moly ติดรถไปหน่อยก็ดีนะครับ เพราะว่าเวลาผมวิ่งนี้ผมจะวิ่งแบบ อย่างว่าอะไรครับบางทีเส้นทางมันลูดได้ก็ต้องลูดทำเวลาครับ ก็น่าจะมาจากทริปทวายบ้างนะทวายนี้ก็คันนี้ไปก็2 ครั้ง นะสะเทือนต้องทำเวลา เราก็มาใช้ไม่ถึงขวดนะครับคุณก๊อฟ
ครับ
นะครับแล้วอย่างนี้เหลือนี่เราจะทำไงฮะเก็บ
เก็บครับ
แล้วเก็บได้นานขนาดไหนเนี่ยครับ
ก็ถ้าเปิดแล้วเนี่ยจริงๆก็6 เดือนถึง1 ปีแหละครับแล้วแต่ที่เก็บด้วยถ้าเก็บ
เพราะอะไรครับเวลาเนี่ยเปิดแล้วสมมุตินะมันมีอะไรนะความชื้น
ใช่ครับมันมีความชื้นเข้าไปเพราะว่าตอนมันมาเนี่ยพอแพคเกจจิ้งเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้
ผมปิดแล้วแสดงว่าสกอตเทปซีลได้ไหมเอากาวดำลงจะได้นานๆขึ้น
ได้ ก็ได้นะก็มีคนทำนะอย่างผมเองบางทีลูกค้าผมที่เขาถ่ายน้ำมันไม่หมดแล้วเขาฝากไว้เนี่ย
เหรอ อ่า
ผมก็จะใช้เป็นถุงพลาสติกเนี่ยวางตรงหัวแล้วก็กดแล้วก็
อ่า บางคนมีถุงแรปไล่ลมที่บ้านนะครับหรือไม่ก็กาวดำลงเลย
พยายามทำให้มัน ครับ ใช่ครับบก
นะครับอากาศไม่เข้าก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับได้ครับ
ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งที่ประหยัด
ใช่ครับ
ครับครับ ระดับมันควรจะประมาณไหนครับดูจากขอบนี่
เนี่ย ก็ขึ้นมาเลยจุดที่ต่ำที่สุดแล้วครับก็น่าจะอยู่ประมาณแถวเนี้ยครับ
ไอ้ตรงบากนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับบก
ครับครับถ้ามันเกินสุดท้ายมันก็คือจะถูกดันออกเวลาเลี้ยวสุด
ก็แอบล้นแอบล้นเหมือนที่บกเคยเห็นหลายๆคันนะครับ
ครับ ไม่เคยเห็นนะของผมอะผมใส่มาแล้วล่ะใส่เอง ล้นทะลักเลยกลัวมันขาดไงเลยใส่เยอะไปหน่อย
<laughs> ล้นทะลัก แต่ว่าเนี่ยถ้าเราเพิ่งดูดใหม่ๆแล้วถ่ายใหม่ๆเนี่ยบกไอตัวเนี้ยผมก็แนะนำให้บกติดรถไว้
<laughs> ครับ
นะครับเพราะว่าบางทีเดี๋ยวพอวิ่งไปสักพักเนี่ยมันมีการดึงเข้าระบบเพราะของบกมีรั่วซึมนะครับก็ เช้าเปิดมาอีกรอบนึงถ้ามันพร่องใช่เราก็
เรามาดู
service ต่อ
ครับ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 
นะครับ โอเคได้ครับ
เราก็ใช้นี่ครับ Liqui Moly นะครับ ATF อ่ะคืออะไรครับอ่ะเราคุยกันตรงนี้หน่อย
ครับ เออ
ATF Top Tech คืออะไรครับ
เออมันเป็นอย่าง Liqui Moly เนี่ย รหัสน้ำมันเกียร์จะไม่เหมือนอย่างไม่เหมือนคนอื่นนะครับอย่างคนอื่นเขาจะเป็น Dexron P Dexron อะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมครับแต่ว่าเนี้ย Liqui Moly เนี่ยเขาจะบ่งด้วยเบอร์ 1800 1200 1400 หรือว่า
ครับ
1900 ก็อะไรต่อมีอะไรก็เยอะแยะ
เบอร์นี้เป็นของ Liqui Moly อย่างเดียว
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับใช่
ไม่เกี่ยวกับยี่ห้ออื่นนะ อ๋อก็เป็นรหัสสินค้าประมาณนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่ครับประมาณนึงแต่ว่ามันก็เป็นรุ่นเหมือนลักษณะของ 1800เนี่ยมันจะเป็นน้ำมันเกียร์ของรถที่ปีค่อนข้างใหม่แล้ว
ครับ
นะครับ 1800 1800R
ครับ
แต่ถ้าเป็นรถปีลึกๆอย่าง Sport Rider บกอย่างเงี้ยตอนนั้นอันนั้นเราก็จะใช้ 1200
อ๋อครับครับพูดง่ายๆพวกนี้มันจะมีว่าใช้รองรับกับรถรุ่นไหน
นะครับ อย่าง ครับ ใช่นี่ไงบก
สเปคของ Liqui Moly มันจะมีบอกไว้อยู่แล้ว
ใช่ครับอันเนี้ยเท่ากับ Dexron เห็นไหมครับ
ครับ
เขาจะมีบอกตามสเปค นะครับแอปพูฟเท่าไหร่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 เนี่ยเขาก็จะบอกตามนี้กัน
ครับครับ ครับครับตอนซื้อเขาไม่แถมแว่นขยายเหรอ
นะครับ เออ <laughs> ตัวหนังสือเขาเล็กหรือเราแก่ก็ไม่ทราบครับบก
มาอุ้ยรุ่นผมเดี๋ยวนี้มีแว่นขยายติดโต๊ะทำงานนะครับผม
<laughs> ผม
นะไม่ได้ไว้ส่องพระครับ
<laughs> เอาไว้อ่านฉลากครับ
ส่องสลาก มันจำเป็นนะเป็นไปตามวัย
ใช่ครับ ครับ
ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับกระบวนการนี้นะครับทางเถ้าแก่ก๊อฟก็ให้บก.เก็บนะครับ ชุดนี้ไว้นะครับนี่เมื่อกี้ใช้ตัวนี้ไปผมว่านะครับ รถออฟโรดเนี่ยนะครับใส่ตัวนี้บำรุงเลยก็ดีนะเพราะว่า บอกตรงๆว่าเราใช้รถนี่ไม่เหมือนกับรถทางเรียบ มันมีการลงหลุมลงร่องนะครับแล้วมีการสะเทือนนะครับมันสะท้านไปยังไม้ตีกลองตลอดเวลานะครับของล้อ สะเทือนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วนี่ผมเพิ่งไปไล่เปลี่ยนในลูกหมากนะครับ มาถ้าไม่เปลี่ยนลูกหมากมานี่ยิ่งทุกอย่างยิ่งห่างเข้าไปใหญ่ผมก็ไม่รู้นะมันอาจจะสะเทือนไปที่ไม้ตีกลองเยอะขึ้นนะครับ ยิ่งสู้มากๆนะครับ กดคันเร่งมากๆแล้วรถมันโทษทีนะกระเด้าเยอะๆนะครับพอมันกระเด้าเยอะๆนี่มันสั่นสะท้านไปยังไม้ตีกลองเลยนะครับ บางรุ่นนะครับ สะท้านจนไม้ตีกลองงอเลยก็มีนะเพราะฉะนั้นเรื่อง power ตัวนี้เราก็ดูแลกันนะยิ่งคุณจะเดินทางไกลด้วยนะครับในหน้าเทศกาลผมแนะนำนะฮะดูแลก่อนหน้าเทศกาลหรือเดินทางไกลเนี่ยนะครับหรือรถคาราวานต่างประเทศเนี่ยนะครับเนี่ยคุณสั่งซื้อตัวนี้ก็ได้เลยนะ420แล้วคุณก็ไปบีบเองก็ได้นะครับ บก.เองจำเป็นต้องบำรุงนะครับคันนี้ต้องเรียนว่าเป็นรถทางไกลนะครับแล้วก็ใช้ใน การขับนำคาราวานในต่างประเทศนะครับเดี๋ยวก็จะไปสปป.ลาวเดี๋ยวไปกัมพูชาเดี๋ยวไปเวียดนามนะครับ การบำรุงรถ ก็เป็นสิ่งที่ต้องทำควบคู่กันนะครับในฐานะผู้นำทริปผมกล้าพูดตรงๆเลยว่ารถผมเนี่ยนะครับต้องให้สมบูรณ์ที่สุดเพราะว่าอะไรครับ นำทริปคาราวานรถผู้นำคาราวานจะพังก่อนใครไม่ได้นะครับโอ้โหมันโดนหัวเราะเยาะแย่เลยนะครับเพราะฉะนั้นรถผู้นำคาราวานนะครับอย่างน้อยนะครับก็ต้อง 100% ไม่ได้ก็ต้อง 99% นะให้รถสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ Liqui moly พลังแห่งการขับเคลื่อนที่ดุดันจากประเทศเยอรมนี